ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ 9 มือปืน หนี ต้องหนีไปให้ได้สองประโยคนี้วนอยู่ในหัวใจของหลี่เหยาเหยาซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับว่าเธอต้องการให้กำลังใจตัวเอง อย่างไรก็ตามพละกำลังกายยิ่งนานก็ยิ่งถดถอยความเร็วของเธอค่อยๆตกลงเรื่อยๆต้องรู้นะว่าเธอไม่ใช่ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่ครอบครองความสามารถทางกายภาพ เบื้องหน้าในสายตาของเธอร่างของหวังไคว่เจียงเหวินซวนและหยูไห่เริ่มที่จะกลายเป็นพร่ามัว นั่นเพราะพวกเขาสับฝีเท้าวิ่งทิ้งห่างไปไกลกว่าหลายสิบเมตรแล้วและไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวที่จะเหลียวกลับมามองเธอ เหยาเหยาวิ่งต่อไป ฉันจะถ่วงเวลามันเอาไว้เอง ช่วงเวลาที่หลี่เหยาเหยากำลังสิ้นหวังเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิง เหมิงเหมิงหลี่เหยาเหยาหันกลับไปมองลู่เหมิงที่หยุดฝีเท้าในเวลานี้แม้เจ้าตัวจะมีความสูงเพียง150เซนติเมตรวัยรุ่นสาวที่ชื่อว่าเหมิงเหมิงไปกันหมดแล้ว ที่แท้ก็เป็นพวกเศรษฐีเงินหนานี่เอง วัยรุ่นสาวที่ชื่อว่าเหมิงเหมิงไปกันหมดแล้ว ที่แท้ก็เป็นพวกเศรษฐีเงินหนานี่เอง ฉินเฟิงลอบสังเกตลู่เหมิงด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่เช่นนี้การจะนำมันออกมาในทุ่งล่าจำเป็นต้องมีค่ารถยนต์ขนส่งที่สูงลิ่วนอกจากนี้เครื่องจักรดังกล่าวก็ยังมีมูลค่ามากกว่า2 ล้านเหรียญไหนจะยังต้องการกระสุนปริมาณมหาศาลอีก อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่กล่าวมาราคาของมันก็เทียบไม่ได้เลยกับสายรัดมิติที่อีกฝ่ายพกไว้กับตัวสายรัดมิติณเพียงพื้นที่1ลูกบาศก์เมตรของมันราคาก็ปาเข้าไปตั้ง5 ล้านเหรียญแล้วดังนั้นสายรัดที่สามารถใช้เก็บปืนจักรกลที่ใหญ่ขนาดนี้ได้แน่นอนว่าย่อมต้องมีพื้นที่มากกว่า1ลูกบาศก์เมตรแน่ๆฉินเฟิงกำลังคิดว่าควรจะเฝ้ารอให้คนพวกนี้ตายไปดีไหมเพื่อที่ตนเองจะได้ฉกเขาของแพงๆที่สาธยายไปเมื่อครู่มา แต่ในเวลานั้นเองสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ก็ผุดออกมาจากในความมืดมิด สิ่งมีชีวิตตัวนี้มีความสูงกว่า2 เมตรมีร่างกายขนาดหนาคล้ายกับวัวปกติที่ไม่กลายพันธุ์มีขนสีดำเข้มคู่ดวงตาสีแดงฉานกรงเล็บคมขาวสาดประกายเย็นเยียบสะท้อนแสงในยามค่ำคืน นั่นมันสัตว์ร้ายระดับนายพลหมาป่ามัสติฟ ฉินเฟิงที่เพียงเห็นร่างของอีกฝ่ายจากในความมืดมิด เพียงครู่ก็ทราบได้ว่าสิ่งมีชีวิตนั่นคืออะไร ในบรรดาสัตว์กลายพันธุ์มันมักจะมีสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าปกติปะปนมาด้วยเสมอๆโดยพวกมันจะถูกแบ่งระดับออกเป็นทหารสัตว์ร้ายนายพลสัตว์ร้าย ราชันสัตว์ร้ายและจักรพรรดิสัตว์ร้าย ทหารสัตว์ร้ายเป็นที่นิยมล่ามากที่สุดในหมู่มนุษย์เพราะเพียงแค่ใช้ความพยายามนิดๆหน่อยก็สามารถกำจัดมันลงได้แล้ว ทว่าสำหรับระดับนายพลจะถูกถือว่าเป็นผู้นำของเหล่าทหารสัตว์ร้าย เมื่ออยู่ต่อหน้าหมาป่ามัสติฟที่เป็นถึงระดับนายพลจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมกลุ่มคนเหล่านี้ถึงได้หวาดกลัว หากกระสุนจากแท่นจู่โจมสาดกระหน่ำต่อเนื่องแต่กลับไม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายมันได้เลย นั่นเพราะมันว่องไวเกินไป วูซัส หมาป่ามาสติฟโฉบไปมาอย่างรวดเร็วมันสมองของมันมิได้ด้วยกว่ามนุษย์หลบเลี่ยงกระสุนทุกลูกพริบตาเดียวมันก็สามารถอ้อมหลังลู่เหมิงสบโอกาสฟาดแขนเข้าใส่เธออย่างโหดร้าย อย่านะลี่เหยาเหยาอย่ากรีดรีดองพลังธาตุที่อยู่รอบตัวเธอสั่นไหวทันใดพร้อมกับปรากฏคลื่นน้ำออกมา ระลอกคลื่นก่อตัวเป็นกำแพงน้ำปกคลุมเบื้องหลังของลู่เหมิงเอาไว้ ฟุ่ม กรงเล็บของหมาป่ามาสติฟฉีกผ่านกำแพงป้องกันอันเปราะบางเฉือนเข้าใส่แผ่นหลังของลู่เหมิงโดยตรง เครง บังเกิดเสียงโลหะกระทบดังขึ้นเสื้อนอกของลู่เหมิงถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆเผยให้เห็นถึงเสื้อซับภายในสีเงิน และเสื้อสีเงินนี้เหมือนว่าจะมีประสิทธิภาพยิ่งมันไม่ฉีกขาดจากกรงเล็บจึงย่อมเป็นธรรมดาที่คมแหลมไม่อาจบาดลึกถึงตัวหญิงสาวได้ อย่างไรก็ตามแรงปะทะก็ส่งให้ลู่เหมิงปลิวกระเด็นออกไป แม้อำนาจโจมตีจะถูกหยุดเอาไว้แต่เหตุการณ์นี้มันก็มากพอแล้วที่จะทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส หมาป่ามาสติฟไม่สนใจหลี่เหยาเหยามันโฉบกระโจนเข้าหาลู่เหมิงดั่งนักล่าเตรียมพร้อมที่จะสังหารเธอ เฮ้อเอาก็เอา ฉินเฟิงถอนหายใจแผ่วเบา หลังจากวิเคราะห์ตัดสินใจในขั้นสุดท้ายเขาก็ไม่ใช่คนเลือดเย็นอะไรเมื่อเฝ้ามองวัยรุ่นสาวคนนี้ที่ไม่แข็งแกร่งแต่กลับเลือกหยุดฝีเท้าตัวเองเข้าต่อกรกับมอนสเตอร์เพื่อช่วยเหลือเพื่อนการกระทำเช่นนี้ทำให้ฉินเฟิงอดนึกถึงโจห้าวไม่ได้จริงๆมิตรภาพ นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและน่ายกย่องเสมอ ฉินเฟิงจึงตัดสินใจลงมือช่วยเหลือ วิส ลูกศรจากหน้าไม้พุ่งออกไปยิงเข้าใส่หมาป่ามาสติฟจากมุมอับ หมาป่ามาสติฟไม่คาดคิดว่าจะมีลูกศรพุ่งออกมาจากที่มืดอย่างกระทันหันแม้ศรนี้จะไม่ถึงตายแต่หากมันไม่หลบเลี่ยงศรก็อาจจะเจาะเข้าดวงตาของมันได้ สัญชาตญาณสัตว์ร้ายร้องเตือนมันวูบกายโฉบไปด้านข้างเพื่อหลบลูกศร แต่ขณะเดียวกันก็ส่งผลให้พลาดการสังหารลู่เหมิง ทางด้านฉินเฟิงเขาไม่ลังเลเลยที่จะยิงศรอีกดอกออกไปอีกครั้ง วิส ราวกับคาดการได้ล่วงหน้าเป้าหมายของดอกที่สองก็ยังคงไม่พ้นเป็นดวงตาของศัตรู แต่คราวนี้หมาป่ามาสติฟกลับไม่มีหนทางใดที่จะสามารถหลบเลี่ยงได้เลยในทำนองเดียวกันต่อให้มันสามารถหลบได้ก็ยังคงวนอยู่ในกับดักของฉินเฟิงถูกยิงดอกที่สามใส่อยู่ดี ปุบ ลูกศรทิ่มเข้าไปในดวงตาของหมาป่าความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้มันร้องครวญออกมาทันที ในเวลานี้หมาป่ามาสติฟคลุ้มคลั่งไปแล้ว โครมโครมโครม หมาป่ามาสติฟสะบัดตัวอาละวาดพุ่งกระแทกเข้าใส่ต้นไม้ที่ฉินเฟิงแอบซ่อนอยู่ทว่าเจ้าตัวก็สามารถดีดตัวถอยกลับไปยังอีกต้นไม้หนึ่งได้อย่างทันท่วงที การโจมตีของสัตว์ร้ายระดับนายพลช่างรุนแรงจนน่าหวาดกลัวซะจริง ฉินเฟิงมิได้เข้าไปต่อกรกับมันโดยตรงเขาหลอกล่อควบคุมมันให้มาตามทิศทางที่ตนต้องการดั่งใจนึกด้วยศรจากหน้าไม้ที่ยิงออกไปดอกแล้วดอกเล่าจนบัดนี้ตัวมันราวกับวิ่งวนอยู่ในฝ่ามือของเขา นี่คือประสบการณ์จากในชีวิตก่อนหน้าและเป็นทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เดิมที ลู่เหมิงคิดว่าตัวเองจะต้องตายไปซะแล้วแต่จู่ๆก็มีคนคนหนึ่งปรากฏกายขึ้นอย่างกระทันหันช่วยให้เธอหลบหนีจากความตายมาได้ในหัวใจก็เริ่มชื้นเกิดความหวังขึ้น แต่ความหวังที่ว่าก็เกิดขึ้นเพียงไม่นานไม่ช้ามันก็กลายเป็นความสิ้นหวัง เพราะถึงแม้ว่าจะมีการแทรกแซงจากลูกธนูแต่ในสายตาของเธอฉินเฟิงก็ยังคงถูกบังคับให้ถอยร่นไปตลอดเวลาและยิ่งนานระยะห่างระหว่างทั้งสองก็เริ่มกระชั้นชิดขึ้น ดูเหมือนว่าทันทีที่ฉินเฟิงเข้าสู่ระยะโจมตีเขาคงมิแคล้วถูกคว้าจับและฉีกกระชากกิน ทั้งลู่เหมิงกับหลี่เหยาเหยาตระหนักได้ถึงสถานะของฉินเฟิงว่าเขาคือวัยรุ่นชายคนเดียวกันกับที่พวกเธอเจอเมื่อตอนกลางวัน เครื่องมือต่อสู้ที่แสนเรียบง่ายตราโลโก้ของผู้ใช้พลังพิเศษบนหน้าอกก็ไม่มีดังนั้นเขาย่อมไม่แข็งแกร่งพอที่จะควบคุมสถานการณ์เช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามในเวลานี้จู่ๆฉินเฟิงก็กระโจนขึ้นกลางอากาศม้วนตัวเข้ามาหาเธออย่างกระทันหัน ลู่เหมิงที่กำลังเฝ้ามองเบิกตากว้าง อย่าบอกนะว่าเขาต้องการจะ ก่อนที่เธอจะทันคิดจนจบในพริบตาเธอก็เห็นว่าฉินเฟิงได้มาหยุดยืนอยู่บนแท่นจู่โจมที่9แล้ว หลังจากหลบหนีมาสักพักโดยไม่ทันรู้ตัวฉินเฟิงก็เข้ามาใกล้แท่นจู่โจมอย่างน่าฉงนแน่นอนว่าเป้าหมายตั้งแต่แรกของเขาย่อมเป็นเจ้าเครื่องจักรทรงพลังนี้ นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์รอยแยกมิติขึ้นบนโลกมันมิใช่เพียงนำมาซึ่งหายนะทำลายล้างแต่ยังก่อให้เกิดการวิวัฒนาการขึ้นอีกด้วย แม้ในโลกจะมีผู้ใช้ ability และผู้ใช้วรยุทธ์ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ตามแต่คนธรรมดาส่วนใหญ่ในโลกใบนี้มักจะใช้ปืนเป็นอาวุธ มือปืนจะเป็นอาชีพที่ใช้ยาเสริมแกร่งเพื่อเพิ่มพูนสมรรถนะของพวกเขาและพึ่งพาเครื่องจักรกลทำลายล้างสูงเป็นอาวุธถึงแม้พลังโจมตีของมือปืนจะต่ำกว่าผู้ใช้ ability และผู้ใช้วรยุทธ์โบราณทว่าความแตกต่างดังกล่าวก็มิได้มากมายอะไรแถมด้วยจำนวนที่มากกว่าอย่างมหาศาลอาชีพมือปืนจึงกลายเป็นดั่งกระดูกสันหลังในการเอาชีวิตรอดของมนุษย์ ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวการพัฒนาเครื่องจักรจึงได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนั่นรวมไปถึงเทคโนโลยีช่องว่างมิติเช่นกันที่ทำให้สามารถบรรทุกเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เก็บไว้ในรอยแยกมิติ และเรียกมันออกมาใช้งานได้ตลอดเวลา ช่อง Ma Fang Si ตอนที่ 10 ผู้สังหารสัตว์ร้าย จุดอ่อนของมือปืนเห็นได้ชัดว่ามันเป็นในเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนอง ความเร็ว พละกำลังที่ล้วนด้อยกว่าผู้ใช้ ability และผู้ใช้วรยุทธโบราณ ไม่ได้นะ ต่อให้นายใช้ปืนนั่นก็ยิงมันไม่โดนหรอก ลู่เหมิงกรีดร้องในหัวใจแต่แล้วความจริงตรงหน้าก็ทำให้เธอต้องตกตะลึง เพราะฉินเฟิงเพียงเบนทิศทางกระบอกปืนเล็กน้อยจากนั้นก็เริ่มสาดหากระสุนอย่างไม่ลังเลและทั้งหมดล้วนยิงโดนร่างของหมาป่า ปุบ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  ทั้งร่างของหมาป่ามาสติฟกระตุกวูบทั้งตนทั้งร่างดิ้นเร่าๆแบรวอวอ หมาป่าร้องโหยหวนถูกแรงกระสุนกระแทกลอยขึ้นไปในอากาศ ฉินเฟิงกับลู่เหมิงแตกต่างกันเขาไม่ได้กดไกปืนอย่างต่อเนื่อง พออีกฝ่ายลอยไปในมุมสูงเจ้าตัวก็คลายมือออกแล้วยกปากกระบอกขึ้นอีกเล็กน้อยจากนั้นก็เริ่มลั่นไกอีกครั้ง หากกระสุนถูกเปลี่ยนทิศทางอีกคราหัวกระสุนเจาะช่องท้องที่เปราะบางของหมาป่าทะลุเข้าอวัยวะภายในของมัน เพียงสองการโจมตีก็สามารถทำให้นายพลสัตว์ร้ายอย่างหมาป่ามาสติฟได้รับบาดเจ็บสาหัส โบร หมาป่ามาสติฟร่วงตกจากอากาศส่งเสียงหอนสั้นๆฟังน่าหวาดกลัว มันตระหนักได้ว่าตนได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้จะยังไม่ถึงชีวิตแต่หากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วมันคงต้องตาย ดังนั้นมันจึงไม่รั้งรออีกต่อไป ทำการหอนเรียกลูกน้องใต้บังคับบัญชาทันที ภายในป่ามืดมิดคู่ดวงตาสีแดงปรากฏขึ้น เจ้าพวกนี้คือหมาป่าตาแดง ในช่วงที่หมาป่ามาสติฟกำลังล่าเหยื่อพวกมันเพียงเฝ้ามองดูอยู่รอบนอกมิกล้าเข้ามาก้าวก่ายมิฉะนั้นจะถูกเข้าใจว่าคิดฉกฉวยอาหาร แต่ตอนนี้พวกมันได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการล่าเหยื่อแล้วดวงตาสีแดงจึงสาดประกายราวกับสีเลือดน้ำลายไหลหยดย้อยจากปากจ้องมองฉินเฟิงด้วยความตะกละตะกลาม ก็มาสิ ฉินเฟิงกุมแท่นจู่โจมในมือควบคุมมันราวกับเป็นแขนขาของตนเองตัวเครื่องจักรสามารถระเบิดประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เวลานี้มันราวกับเทพเจ้าล่าวิญญาณทุกการเคลื่อนไหวล้วนสังหารสมุนหมาป่าลงอย่างดุร้ายและไร้ความปราณี หมาป่าตาแดงยังไม่ทันจะได้เข้าใกล้เพียงดวงตาของพวกมันปรากฏขึ้นในความมืดมิดก็ถูกฉินเฟิงเหนี่ยวไกเข้าใส่ซะแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่งถูกสาดใส่ด้วยกระสุนกว่า 20 นัดอย่างกระทันหันทั้งร่างของมันเกือบจะฉีกขาดถูกแรงปะทะส่งปลิวกระเด็นออกไป เอ็งงง เลือดที่สาดกระเซ็นราวกับเป็นตัวกระตุ้นทั้งฝูงหมาป่า3ตัวพุ่งโฉบเข้ามาฉินเฟิงไม่รอช้าเหวี่ยงแท่นโจมตีไปดักหน้า แล้วสาดหากระสุนดั่งพายุคลั่งอีกครั้ง กระเด็นกลับไป ถูกยิงถอยกลับไปอีกตัว รีบมาเติมกระสุนเร็วเข้าถ้ายังไม่อยากตาย ในจังหวะที่รังเพลิงว่างเปล่าน้ำเสียงเย็นชาของฉินเฟิงดังขึ้นลู่เหมิงที่ยังคงตะลึงงันก็ได้สติกลับคืนเธอเร่งระงับการฉีกขาดของอวัยวะภายในแล้วคืบคลานไปบรรจุกระสุนทันที ลีเหยาเหยาเองก็วิ่งมาสมทบกับลู่เหมิงและเริ่มรักษาบาดแผลของเพื่อนสาวทว่าสายตาของเธอตั้งแต่ต้นจนจบมันยังคงติดตรึงอยู่บนร่างของฉินเฟิงที่จวบจนบัดนี้ก็ยังคงเยือกเย็นเขาช่างดูมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาดจริงๆแกรกแกรก กระสุนถูกบรรจุลงในแท่นจู่โจมจนเต็มอีกครั้งลู่เหมิงคอยเฝ้าดูการกระทำของฉินเฟิงอย่างใกล้ชิด ช่างแม่นยำช่างเด็ดขาด ช่างเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมชวนให้ผู้คนหลงไหลมึนเมา กริก หลังจากยิงไปสักพักฉินเฟิงก็หยุดมืออย่างกระทันหัน ลู่เหมิงพบว่าฉินเฟิงไม่สู้ต่อจึงเร่งกล่าวอย่างร้อนรนเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอทำไมนายถึงไม่สู้ต่อล่ะ ฉินเฟิงหันไปมองลู่เหมิงอย่างเงียบๆก็พวกมันตายหมดแล้วการต่อสู้ในครั้งนี้พวกเราจะแบ่งรางวัลกันครึ่งหนึ่งแต่หมาป่ามาสติฟต้องเป็นของฉัน พอได้ฟังลู่เหมิงจึงค่อยตระหนักว่าบนพื้นดินมันถูกปกคลุมไปด้วยศพของหมาป่าตาแดงฝันร้ายอันน่าหวาดหวั่นที่ไล่ล่าหลอกหลอนพวกเธอ ได้ตายไปสิ้นแล้ว พวกมันตายหมดแล้วจริงๆ ลู่เหมิงเบิกตากว้าง ฉินเฟิงไม่สนใจวัยรุ่นสาวไร้เดียงสาคนนี้เขาเดินผ่านกองซากศพพลังพิเศษดูดกลืนของเขาเริ่มทำงานเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความเร็วให้แก่ร่างกายตนเองอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเมื่อตอนที่เขาเดินมาถึงศพของหมาป่ามัสติฟพลังงานอันยิ่งใหญ่จากทางฝั่งมันก็ถูกส่งเข้ามา หูมม ฉินเฟิงรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาสั่นไหวความแข็งแกร่งก้าวกระโดดไปอีกระดับหนึ่ง ขึ้นสู่เลเวล G2 หากคนอื่นๆรู้ว่าเขาเพิ่งจะปลุกพลังพิเศษขึ้นมาได้เมื่อวานแต่ในวันถัดมา กลับสามารถยกระดับได้โดยไม่พึ่งพยาใดๆทั้งหมดคงต้องอ้าปากค้าง นี่แหละคือพลังพิเศษของฉินเฟิง พลังพิเศษที่ตื่นขึ้นมาทันทีหลังจากฉีดยากระตุ้นได้เพียง1 นาทีน่ากลัวว่าประสิทธิภาพพลังพิเศษของเขาอาจสูงถึงเลเวล S แต่ตอนนี้ฉินเฟิงยังคงอยู่ห่างไกลจากการควบคุมพลังพิเศษนี้ปัจจุบันเขาสามารถดึงอำนาจของพลังพิเศษนี้ออกมาได้เพียง1% เท่านั้น หลังจากความแข็งแกร่งก้าวกระโดดสีหน้าของฉินเฟิงก็กลับมาไร้อารมณ์อีกครั้งเขาเริ่มที่จะเก็บกวาดสินสงคราม ไม่เพียงขนของหมาป่าตาแดงที่สามารถใช้เป็นวัสดุแต่กระทั่งกรงเล็บและฟันอันแหลมคมของมันก็ยังสามารถนำไปขายได้เช่นกัน แต่สิ่งที่จะใช้แลกเปลี่ยนกับเจ้าหน้าที่จุดรวมพลก็คือหูและดวงตาของหมาป่าแต่ละตัว ทว่าหมาป่าตาแดงกว่า40ตัวเหล่านี้มันก็ยังเทียบไม่ได้เลยกับหมาป่ามาสติฟเพียงหนึ่ง ตัว เพราะท้ายที่สุดแล้วมันคือสัตว์ร้ายระดับนายพล ฉินเฟิงใช้มีดสั้นเฉือนร่างของหมาป่ามาสติฟเริ่มเลาะขน ฟันและกรงเล็บของมัน ทว่าสิ่งสำคัญที่สุดแท้จริงแล้วคือตรงบริเวณหน้าอกที่ใกล้กับตำแหน่งหัวใจ ปุด เลือดทะลักออกมาจากกล้ามเนื้อที่ถูกเฉือนอย่างแรงและเร็ว หลังจากนั้นลูกปัดกลมๆสีแดงก็ปรากฏสู่สายตาของเขา ตรงหัวใจของมันแก่นพลังงานโผล่ออกมาให้เห็นครึ่งหนึ่งเหตุที่หมาป่ามาสติฟกลายเป็นระดับนายพลได้เพราะในร่างกายของมันมีแก่นพลังงานอยู่นั่นเองส่งผลให้มันมีทั้งความรวดเร็วและพลังทำลายล้างที่มากขึ้น และลูกปัดสีแดงนี้ยังสามารถนำมาใช้เพิ่มพูนความแข็งแกร่งทางกายภาพให้แก่เขาได้โดยตรงอีกด้วยเทียบกับยาเสริมแกร่งเลเวล G แล้วมันดีกว่าหลายเท่านัก ฉินเฟิงเก็บลูกปัดใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อส่วนวัสดุอื่นๆก็ใส่กระเป๋าสะพายหลังตอนนี้ในกระเป๋าสะพายของเขาเต็มไปด้วยวัสดุจากศพของหมาป่ามาสติฟ อีกด้านหนึ่งลู่เหมิงกับหลี่เหยาเหยาไม่อาจรับรู้อะไรได้เลยในเวลานี้สีหน้าของพวกเธอซีดขาวลู่เหมิงมองไปยังร่างศพของหมาป่ามาสติฟที่ถูกเลาะส่วนต่างๆออกก็แทบจะคายของเก่าในกระเพาะออกมา ถ้านายไม่อยู่ที่นี่ ฉันคงจะตายไปแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนฉันขอยกไอ้ของพวกนี้ให้นายไปทั้งหมดเลย ลู่เหมิงเร่งกล่าว มิอาจปกปิดความรังเกียจในสายตา เธอจะไม่ทนแหวกศพเลือดท่วมพวกนี้แน่ๆฉินเฟิงมองลู่เหมิงไม่คิดเกรงใจใดๆ ตกลงตามนั้น เดิมทีฉินเฟิงต้องการจะแบ่งสินสงครามครึ่งหนึ่งให้แก่อีกฝ่ายเพื่อลดทอนการสูญเสียของลู่เหมิงแต่จากลักษณะของเธอแล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ใส่ใจอะไรเกี่ยวกับมัน ต้องรู้นะว่าวัสดุที่ได้รับจากหมาป่าตาแดงนี้ได้มีค่าใดๆเลยหากเทียบกับกระสุนที่อีกหญิงสาวออกไปในค่ำคืนนี้ กล่าวได้ว่าฉินเฟิงได้ใช้อาวุธฟรีๆแถมยังรับทรัพย์ทุกเหรียญทุกสตางค์ เขาเพิ่งเกิดใหม่และแม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จมากมายนักในชีวิตก่อนหน้าแต่เจ้าตัวก็เป็นถึงทหารรับจ้างเรื่องเงินหน้าไม่ขัดสน ทว่าในปัจจุบันเขายากจนและไร้กำลัง ดังนั้นเลยจำเป็นต้องการทรัพยากรจำนวนมากเพื่อใช้ฝึกฝนตัวเอง เขาเริ่มจัดการหมาป่าตาแดงเลาะเล็บและเคี้ยวออกตัดหูมัน จากนั้นก็เริ่มเก็บรวบรวมขน ไม่กี่นาทีต่อมาฉินเฟิงก็จำต้องยัดวัสดุที่ได้รับมาใส่ลงในถุงนอนของตัวเองเพื่อเพิ่มที่เก็บแม้ว่าสิ่งนี้จะเปื้อนเลือดแต่เขาก็สามารถซื้อใหม่ได้ หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็พบว่าลู่เหมิงกับหลี่เหยาเหยายังคงนั่งพักอยู่ในจุดเดิม ใบหน้าอ่อนล้าคล้ายยังรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย บนท้องฟ้าค่อยๆปรากฏแสงสว่างขึ้นดวงอาทิตย์เริ่มผุดจากเส้นขอบฟ้า ซึ่งนี่หมายความว่ารถศึกที่ใช้เดินทางกลับไปยังจุดรวมพลเริ่มเดินเครื่องอีกครั้งเพียงเฝ้ารอมันพวกเขาก็จะสามารถนำชีวิตน้อยๆกลับบ้านได้ ฉินเฟิงวางถุงนอนของเขาลงทำการระบุทิศทางก่อนจะเริ่มลากมันไป พวกเธอลุกขึ้นเถิดได้เวลากลับไปยังจุดรวมพลแล้วฉินเฟิงพูดเบาๆก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆลี่เหยาเหยาเอาแต่พร่ำขอบคุณแต่นั่นก็สมควรอยู่เพราะหากมิใช่ฉินเฟิงยื่นมือเข้าช่วยเหลือที่นี่คงมิแคล้วเป็นหลุมกลบฝังศพของพวกเธอ ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ